โยโยโยบายบังตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาตีสามตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เดียวในคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์แมนซิตี้สามสิบเก้าแต้มจากการชนะสิบสองเสมอสามแพ้ไปสามนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้แมนยูมา หนึ่งสอง ในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับการจัดทัพคืนนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าน่าจะได้ข่าวดีครับเอเมริกลาป็อกน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับส่วนแดนกลางคาดว่าจะส่งอิลคายกูโดกันเล่นกับโรดี้และเควินเดอร์บรอยนะครับดันแบร์นาโดซินวาไปเล่นตัวบนและน่าจะให้โอกาสแจ็คกรีลิชออกสตาร์ทตัวจริงนะครับหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นั่นหมายความว่าฟิลโฟเดนกับฮูเลียนอัลวาเรสน่าจะยังรอโอกาสที่มานั่งสำรองในขณะที่สเปอร์ของคอนเต้ครับสามสิบสามแต้มจากการชนะสิบเสมอสามแพ้ไปหกเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลแบบสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับมาศูนย์ต่อสองครับดูแล้วเนี่ยเกมรับคริสเตียนโรเมโรเอริกไดเออร์เหมือนเดิมแดนกลางน่าจะได้โรดิโกเบนทันกูครับฟิตกลับมาเล่นกับเปียคอยเบียกส่วนแนวรุกเหมือนเดิมนะครับมีเดยันครูเซฟสกี้ซนเฮืองมินและแฮร์รี่เคนครับการเจอกันฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าสเปอร์ชนะไปกลับในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ เกมเยือนก็บุกชนะแมนซิตี้ สามสอง นะครับก่อนเกมเพิ่งยกให้แมนซิตี้เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆโดยสถานการณ์เนี่ยแพ้ด้วยกันมาทั้งคู่แมนซิตี้ตามอาร์เซนอลแปดแต้มนะครับในแง่การลุ้นแชมป์ก็ต้องพยายามชนะเกมนี้ในขณะที่สเปอร์เกมในลีกแพ้สองจากสามเกมหลังสุดนะครับพวกเขาก็ต้องพยายามแย่ง top four เหมือนกันนะครับผมดูแล้วเนี่ยทรงบอลสเปอร์มีปัญหาเยอะจริงๆนะครับแดนกลางเกมรับนี่มีปัญหาครับเจอกับแมนซิตี้ที่เอาตรงๆว่าเกมแพ้แมนยูเนี่ยก็ส่วนหนึ่งจริงๆก็ครอบครองบอลได้นะครับเพียงแต่ว่าจังหวะเฉียบขาดนี้ต้องบอกว่าวันนั้นมันหายไปครับเกมแบบนี้สไตล์เป๊ปแพ้มาเกมแบบนี้จัดหนักแน่นอนนะครับผมว่าประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลด้วยครับเพราะสเปอร์ก็ต้องแลกดังนั้นดูแล้ว แมนซิตี้ครับน่าจะยิงขาดถึงสองลูกได้ในคืนวันนี้นะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย